สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่
เสม็ด
เสม็ดแซนซีรีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ้านเกาหลีมาก
เดี๋ยวเราพาชมบ้านกันดีกว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไป
กระซิบกระซิบมีห้องใต้หลังคาด้วยนะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูบ้านเดี๋ยวเราพามาดูเพื่อนๆในทริปนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีใครกันบ้าง คนแรกครับหมูหยองครับ คนที่สองครับ เฮียพุทธนะครับ คนที่สามครับ
สวัสดีจูน
คนที่สี่
ชื่อด้วย
เอาเงินฟาดหัวเลยค่ะ
ชื่ออะไร
ไม่บอกชื่อ
ชื่ออูนค่ะฟูจิอ่ะ
เธอ
ฟูจิค่ะ
เรียกเธอใคร
แนทค่ะ
อ่ะ
นนนี่ค่ะ
อีแพ้หันมาดิ
ต้นคนสวยอ่ะอ๋อนามิ
นี่ก็เป็นผู้ร่วมชะตากรรมในทริปนี้นะครับ เรียกว่าจากตอนแรกมีประมาณ 4,000 กว่าคนที่จะมากับเราแต่เราคัด
เข้ารอบค่ะ
เราคัดแค่ 7 คนสุดท้ายที่จะเข้ารอบกับเรา
ยัง
อันนี้ก็เป็นสภาพห้องนอนนะครับที่เราจะอยู่คืนนี้ อันนี้แค่ชั้นล่างนะครับ อันนี้แค่ชั้นล่าง
ชอบอ่ะ ชอบบ้านนี้เลย
ชอบยังไงครับ
ชอบตรงที่มีห้องใต้หลังคา
เดี๋ยวเรา อันนี้ก็เป็นห้องน้ำคือ feel แบบเกาหลีมาก เดี๋ยวล้างเท้าก่อน จริง ๆ คือจะโชว์ด้วย คือปวดฉี่แต่กลัวเพื่อนๆตกใจ อย่าดูดีกว่า อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีชั้นสองด้วยนะ
มีเคเบิลอะไรไหม
ดูแบบเกาหลีมากดู
ข้างล่างยังมี
ไหนแนท
ยอง
นี่ อันนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคานะครับ เตียงน่ารัก อันนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆ ผู้หญิงสำหรับนอน 4 คนเบียดกันนะครับ ส่วนผู้ชาย 3 คนก็จะลงไปอยู่ข้างล่าง
แน่ใจว่าผู้ชาย
น่าจะ อ้าว อยู่ไหนฮะ
ข้าง
ห้องข้างๆน่ารักมาก เมื่อกี้เจอแล้ว โอ้โหยแต่ตอนนี้ข้างบนร้อนมาก เดี๋ยวเราจะลงกันไปข้างล่างก่อน เอาไงเดี๋ยวเราจะไปเปิดตัวกันที่ทะเลอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เนี่ยอาทิตย์ละ2คนตอนเช้าอ่ะ